สวัสดีค่ะทุกคนก็อยากทุกคนอ่านชื่อคลิปไปนะคะ ก็ใช่ค่ะวันนี้นะคะจีจะมาแกะบั้ม fromis nine กันนะคะทุกคนก็เย้ก็อันนี้นะคะจีสั่งไปกับทาง Apple Music นะคะนี่เนาะ ใช่ค่ะก็คือจีต้องคว่ำมันนะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันมีชื่อที่อยู่จีนะก็ก็เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาทำกันแกะกันเลยนะคะจีตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็มา นะคะมีหนังใหญ่อีกแล้ว ก็นี่นะคะบั้ม fromis nine ของเรานะคะ ซึ่งโอ้ตื่นเต้นมากอันไหนข้างหน้า นี่ น่ารัก ก็จะมีใบนะคะจีอ่ะชอบเรียกใบนี้ว่าใบจีมาเก็ตแต่ว่ามันจริงๆมันคือใบนับเข้าชาร์จนะทุกคนก็นั่นแหละนะคะ ก็มานะคะก็ของจีเนี่ยได้ช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าคือตุลาเนี่ยคือเกาหลีมีแบบวันหยุดเยอะมากของเดือนนี้นะคะ แบบต้นเดือนอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ของจีมาช้าเพราะว่า หนึ่งคือจีส่งพร้อมกับบั้ม Treasure ด้วยอะไรอย่างงี้เนาะก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาแกะกันเลยนะคะ ก็เออเราต้องเริ่มจากเวอร์ไหนกันก่อนดี ก็จีเอาตาม template นี้นะคะ คือสีชมพูก่อนเนาะทุกคนก็นะก็นี่นะคะคือบั้มสีชมพูเนาะก็คือบั้มนี้นะคะเป็นบั้มที่ชื่อว่า My Little Society นะคะก็เป็น บั้มเอ่อมินิอัลบั้มนะคะในที่สุดเราก็ได้มินิอัลบั้มแล้วแต่ว่าดิฉันขอ full link นะคะนะออฟนะขอ full link นะก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าทุกคนรู้ไหมแต่ว่าเอ่อ Off the Record นะเป็นค่ายย่อยของ Pledis เองนะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะคร่าวๆนะคะก็ <laughs> นั่นแหละ ซึ่ง fromis nine เป็น alt girl group ของเราอะไรเงี้ยก็เพลง title track ของบัมนี้ค่ะชื่อว่าเพลง Feel Good นะคะ ก็ใครที่ ว่างก็ ไปดูจี react ได้นะคะ หรือว่าไปปั่นวิวให้ได้นะคะ หรือว่าลองไปฟังดูเนาะก็มาแกะกันนะคะเวอร์นี้นะคะ ชื่อว่า My Account World นะทุกคนก็นี่นะคะ มันจะเขียนชื่อเวอร์อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็นี่คือข้างหลังนะคะ นี่คือ track list เนาะทุกคน จีชอบมากนะคะ ก็คือเพลงที่ชอบสุดเนาะก็คือน่าจะเป็นเพลง อันนี้นะคะมูโกกีนะคะ หรือว่าน้องปลานะคะ เพลงชื่อน้องปลานะคะ แล้วก็เอ่อ จริงๆชอบทุกเพลงนะ แต่ว่า เพลงช้าทุกคนลองไปฟังอันที่สามนะคะ Starry Night นะคะ หรือว่าพุนอีปัมนะคะ นั่นแหละเนาะก็มาโอเคนะคะ เราไม่รอช้านะคะ มาแกะกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ ก็เดี๋ยวจีขออนุญาตหาการ์ดก่อนนะทุกคนโอเคมานะคะ รีวิว photobook กันนะคะ นี่คือหน้าแรกเนาะทุกคน โซยอนนะคะ น่าเสียดายนะคะที่ เอ่อคำครั้งนี้นะคะโซยอนไม่ได้ร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเขาเกิดอุบัติเหตุนะทุกคน เรื่องขานี่แหละเนาะ เราจำไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะบอกว่าไอร่านี้นะคะ คือโซยอน own everything นะคะ เลิศ จีซอนนะคะ ก็จีซอนเป็นคนหนึ่งที่ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เนอะทุกคน ซึ่ง เออเราชอบดูจีซอนทำ เอ เอส เอส เอ็ม อาร์ นะ เพราะว่ามันไอ้นี่ดีอะ เคิร์มดีนะคะ ต่อมานะคะฮายองนะทุกคน เป็นคนที่เต้นบีบอยดีๆมากนะคะ น่ารักมากนะคะ ฮายองเป็นเมนอีกคนหนึ่งของเราเลยนะ กิรินะคะกิริเล่นเรื่อง It's Okay Not to Be Okay นะทุกคน หรือว่า Saikojima Gechana นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราไม่ได้ดูเรื่องนี้เพราะว่าอะไรนะ ก็คือเราได้ข่าวว่า เออกิริจะเป็น เออแบบพยาบาลในเรื่องนี้เราก็เลยแบบเออน่าสนใจก็เลยไปดูนะคะ อยากรู้ว่ากิริจะออกกี่ตอนนี้ ก็คือกิริก็ออกเยอะอยู่นะทุกคนก็ ดีมากนะคะกิริเล่นน่ารักมากนะคะ ก็ใครไม่เคยดู It's Okay Not to Be Okay นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ It's Okay Not to Be Okay เป็นหนังโปรดของเราแล้ว แล้วก็ เพราะก็ยูริเลยทำให้เราได้เจอหนังเรื่องนี้นะคะ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งของยูริคือกยูริเคยไปออกรายการ Produce สี่สิบแปด นะคะ นี่คือจีวอนนะคะ จีวอนเคยออกในรายการ สิบหก เนาะทุกคน ต่อมานะคะนี่คือกัปตันของวงนะคะ คุณเซรอมนะคะ ทุกคนน่ารักมากนะคะ ต่อมานะคะ โอ้ my god โอ้เห็นอย่างนี้ก็เมย์เราเองค่ะทุกคน คุณแชง เอ่มอ่านเบอร์ทุกคนเราไม่รู้ทุกคนอาจจะรู้หรือไม่รู้นะคะ แต่เราจะเล่าเป็น story time เลยก็คือ ต้องขอบคุณชยองทำให้เราติ่ง fromis nine เพราะว่าเออเราเจอเขาครั้งแรกก็คือตอนไป Music Bank นะคะ ไปตอนเอองานโปรโมทของ Seventeen คือเพลง Oh My เนาะแล้วก็เจอแชยองนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งคลิป เออตรงปุ่มไอไว้ให้นะคะ ว่าอันนั้นคืออะไรนะคะ ก็คือแชยองสวยมากนะคะทุกคน แล้วก็จากนั้นเราฉันก็ตกหลุมรักแชยองมาเลยค่ะทุกคน ว้าวเกิดอะไรขึ้น รักแรกพบปีจริงนะคะ ดูดิวเท่มาก เราชอบมากเลยชยองแบบมีหน้ามาเลิศ ต่อมานะคะนักยองนะคะโอ้ my god ตอนแรกเราคิดว่าเราอะรู้จัก fromis nine ใช่ไหมแต่เราคิดว่าเพลงดูกุนดูกุนเราก็นึกว่าเราเมนนักยองเว้ยแต่ไม่เว้ยพอเจอชยองปุ๊บฉันไปกับชยองเลยจ้าพูดมากละเริ่มพูดมาก อู้ มีการ์ดอยู่ทุกคนตกใจ เออเรานึกว่าเราออกมาแล้วอะก็เมื่อกี้เราไม่เห็นนะทุกคนก็นั่นแหละเออน้องฮอนนะทุกคนเป็นมักเน่ของวงนะคะ แล้วก็ที่เหลือเป็นเนื้อแล้วนะทุกคน แล้วก็มีเครดิตอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็แผ่นนะคะ นี่ สีคือชมพูหมดนะคะ นี่คือแผ่นเนาะแค่ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันนะคะทุกคน mini card ก่อนนะคะ เพราะว่า mini card มีชื่ออยู่ข้างหลังนะ ก็ หนึ่งสองสาม Oh my god ทีวอนโอ้ ก็มานะคะนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ซึ่งแค่ first place เท่านั้นนะคะ ที่จะได้สติกเกอร์เนาะ แล้วก็เราได้ยินมาว่ามันไม่มี die cut มาให้นะคะ ก็คือต้องตัดเองนะคะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันนะคะ ก็โชคดีนะคะ ที่การ์ดข้างหลังเหมือนกันเลยเนาะ ไม่มีชื่อไม่มีอะไรมาให้นะคะ ก็เริ่มจากใบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ได้ unit นี้ Oh my god ว้าว น่ารักมาก โอเค แล้วก็มาอันนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ น้องฮอน Oh my god ฉันไม่เคยเปิดได้เมนฉันเลยนะคะ ก็โอเคนะคะ นี่ก็คือบั้มแรกเนาะทุกคน โอเคนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ ชื่อเวอร์ว่า My Society นะคะ ทุกคน นี่ก็คือสันของบั้มเนาะ นี่คือข้างหลังนะคะ เพลงอีกแล้วเนาะ ก็มาเดี๋ยวอันนี้เราจะไม่พูดมากเหมือนอันที่แล้วกันนะคะ เพราะว่าไอ้เมื่อกี้พูดมากมากๆเลยนะคะ หาอันนี้ก่อนนะคะ สติกเกอร์เนาะ โอเค มีการ์ดอยู่ ใบหนึ่ง โอเค การ์ดอยู่ตรงนี้หมดแล้ว โอเคปะ เริ่มนะคะ ก็มานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปตรงนู้นก่อนเนาะ โอเค มาค่ะ นะคะ World My Society นะคะ ก็ มานะคะ track link แล้วก็มี โอ้ my god movie night ปะเนี่ย เมื่อก่อนฉันอยากได้อย่างนี้มากอะเออ ฉันแบบ ไม่รู้มันคืออะไร เรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วก็มีอันนี้นะคะ ทำอะไรกัน <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย ดูดิทุกคน คนแรกนะคะ ของอันนี้คือเซดอมเนาะ เป็นน้องที่เขาน้องเราอะแต่เขายังสวยกว่าเราเลยอะโอ้ เอ้ยน่ารัก ค่ะดูหน้าคุณแชงด้วยนะคะทุกคน ดูหน้าตุ้ยดุยของเขานะคะ เลิศฉันชอบโชยองกับแทททูฉันชอบมาก I love it ดูดิมันแบบมันคือ era ของเขา เขาเหมาะกับ comeback นี้ เฮ้อฉันจะร้องไห้แต่ฉันจะไม่ร้อง โอ้ <gasps> เมนฉันอยู่ด้วยกัน ฉันชอบ ฉันชอบ moment อย่างนี้ น่ารักมากดูดิ เออเผื่อทุกคนไม่รู้ค่ะ ไอ้ที่มันเป็นสีสีตรงนี้มันคือสีของแต่ละ member นะทุกคน หรือเปล่า เพราะว่าไม่รู้ storyline แล้วตอนนี้ ไวไวไวแล้วก็นั่นนะคะ เนื้อเพลงแล้วนะคะ คือของจริงมันมืดมากนะคะ แต่ในกล้องมันสว่างมากก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเนาะ แล้วก็นั่นแหละ คือเราชอบ top สามของเราเลยนะทุกคน Feel Good ไปเลย Weather แล้วก็ Mugugi นะคะ อยากฟังเพลงแบบแนวสบายๆ แนะนำสองอันนี้นะคะ เออถ้าฟังครั้งแรกแนะนำ Weather เนาะ แต่ว่าสำหรับเราเรา pick อันนี้นะ ก็นั่นแหละแค่นี้นะคะ คือ ทุกคนน่าเห็นชื่อโปรดิวเซอร์นะคะ ก็ <laughs> คุ้นๆไหมคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะว่ามัน off the record นะคะ มันมันคนละอันกัน <laughs> เครียด แล้วก็มาค่ะ แผ่น ตาดานโอ้ นี่นะคะคือแผ่นเนาะว้าว เรียบร้อยนะคะ โอ เคค่ะ มาค่ะ คุณกลับกรุณากลับมาให้หมดเลยค่ะ ก็อันไหนมัน โอเค อันนี้คือ mini card นะคะ โอเค one two three <gasps> กิวริ oh my god กิวริ ว้าว ฉันให้ดูของจีวอนไปยังอะฉันให้ดูข้างหลังไหม คืออันเนี้ยมันมีชื่อนะทุกคน นี่ ก็ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ จีน่าไม่เคยเปิดได้เมนตัวเองนะคะ ก็นั่นแหละ โอเค ที่เหลือตรงนี้คว่ำมา โอเค สติกเกอร์ first press อีกแล้วนะคะ นี่ ว้าว โอเคนะคะ การ์ดก็ลุ้นกันนะคะ เริ่มที่อันนี้นะคะ หนึ่งสองสามโอ้จีวอน โอ้ยแต่ละจีวอนรักเรามากเลยตอนเนี้ย แล้วก็มาอีกใบหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง สาม โอ้ ได้ unit อีกอันหนึ่ง เข้าใจคำว่านก mini tattoo ไหม <laughs> เอ้ยเคยเปิดได้แชยองเลย ขออนุญาตเศร้าแป๊บ แต่ไม่เคยเปิดได้พี่แชงจริงๆ แชงไม่รักก็ไม่รักแหละเนาะค่ะนี่ก็คือทั้งหมดที่ได้มาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ เออมาดู unboxing ของ fromis nine นะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็ ก็ฝากไปปั่นวิวให้น้องฟอร์มี่กันด้วยนะคะ หรือว่าไปฟังเพลงกันดูนะคะทุกคน แค่สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย